สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Ford เกต Channel Ford เจริญนครนะคะ วันนี้นะคะ เก๋อยู่กับ Next-gen Ranger รุ่น XL Plus นะคะ คันนี้นะคะ เป็นแคปยกสูงนะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ราคาขายของเขานะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ คันนี้นะคะ เก๋จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ คันนี้นะคะเตรียมพร้อมส่งมอบนะคะ ให้กับลูกค้านะคะที่อยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ รุ่นของ XL Plus นะคะ มีออปชั่นอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเก๋พาไปนำชมค่ะ ไปกันเลยค่ะ ในรุ่นของ XL Plus นะคะ ตัวกระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวคาดกลางนะคะ ก็เป็นดำด้านนะคะ พร้อมด้วยโลโก้ฟอร์ดนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ตัวตะแกรงนะคะที่มีขนาดใหญ่นะคะทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะคะ ไฟของ เจ้า XL Plus นะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ในตัวของด้านล่างนะคะ มีตะขอลากจูงนะคะ เป็นมาตรฐานนะคะสำหรับในรุ่นของ XL Plus ให้ หนึ่ง จุดนะคะ ด้านข้างค่ะ มีคิ้วล้อนะคะ สาม นิ้วนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นดำด้านนะคะ มาจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ แม็กและยางของ XL Plus นะคะ เป็นแม็ก สิบหก นะคะ ในตัวของไซส์ยางนะคะ ก็จะเป็น สองห้าห้า เจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ลายของแม็กนะคะ เป็นสีบอลเงินกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ปรับเป็นไฟฟ้านะคะ พับยังเป็นแมนนวลอยู่นะคะ ติดตั้งนะคะ กันศาสตร์นะคะ ทั้งคู่หน้าแล้วก็ช่องแคบฟิล์มนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะ ติดตั้งเป็น หกสิบ รอบคันเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้ ความเข้มของตัวฟิล์มนะคะ ก็แจ้งเกตได้เลย มือจับนะคะ เป็นสีดำด้าน บันไดขึ้นด้านข้างนะคะ มีมาแล้วนะคะ บันไดขึ้นด้านท้ายนะคะ ก็มีมาแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ที่ฝากระบะท้ายนะคะ คันนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของกล้องถอยนะคะ จะมีภาพขึ้นนะคะ ตัวที่ หน้าจอกลางทางห้องโดยสารนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ กันชนท้ายนะคะ ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กันชนท้ายก็เป็นกันชนของในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เอามาใส่ด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันค่ะ ห้องโดยสารนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ คอนโซลนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ หน้าจอกลางนะคะ เป็นแบบสัมผัสนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ รองรับนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ เชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันนะคะ Ford Pass ด้วยนะคะ ช่อง ยู เอส บี นะคะ มีให้ หนึ่ง จุด Type C หนึ่ง จุดนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบ แปด นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นดำด้านนะคะ เป็นก้านนะคะ ไม่ได้เป็นหนังนะคะ แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับระดับนะคะได้ถึง สี่ ทิศทางเลยค่ะ ให้เหมาะกับสรีระของผู้ขับขี่นะคะเอ๊ะเก็บของนะคะ ตรงกลางนะคะ ก็มีช่องชาร์จไฟนะคะ สิบสอง โวลต์นะคะ ให้อีก หนึ่ง จุดค่ะ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะคะ มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ ช่วยระบายนะคะ ในเรื่องของความร้อนด้วยนะคะ ของตัวเบาะนะคะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ที่เป็นรุ่นแคปนะคะ ให้ถุงลมมานะคะ สอง ลูกนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบกระจายแรงเบรกมีมาให้นะคะ โทรออกฉุกเฉินก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ กุญแจนะคะ เป็นรีโมทหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจสำรองหนึ่งดอก ไฟหน้านะคะ ให้เปิดปิดอัตโนมัติมาด้วยค่ะ เก๋พาชมนะคะ รอบคันไปแล้วนะคะสำหรับเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้นะคะ กับโปรโมชั่นนะคะ ฟรีดาวน์เลยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ก็ติดต่อนะคะ สอบถามนะคะ เกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าอาชีพนะคะที่สามารถนะคะ ออกรถได้นะคะ ก็ปรึกษาเก๋เข้ามาได้เลยนะคะ เก๋ฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงค่ะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ